สาวเซ็กซี่โหนรถไฟฟ้า โฟกัสครอบครัวข้างหลังยิ่งดูแย่ คลิปไวรัลบนโซเชียลจีน เผยให้เห็นภาพหญิงสาวสวมชุดเปิดเผยโชว์หน้าอกหน้าใจโหนรถไฟฟ้าอย่างไม่แคร์สายตาผู้คนกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดแต่สิ่งที่สะดุดตาไปกว่าความเซ็กซี่ของหญิงสาวคือปฏิกิริยาของครอบครัวที่ยืนอยู่ด้านหลังพ่อแม่พยายามบังสายตาของลูกชายตัวน้อยๆจากภาพที่วัยของเขายังไม่สมควรจะเห็น แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อบุตรหลานในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ความไร้เดียงสาของวัยเยาว์ versus ความโลดโผนของผู้ใหญ่ คลิปดังกล่าวสะท้อนความขัดแย้งระหว่างความไร้เดียงสาของวัยเยาว์และความโลดโผนของผู้ใหญ่หญิงสาว ในคลิปอาจคิดว่าการแต่งกายของเธอเป็นเรื่องปกติ และเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่สังคมมองว่าการกระทำของเธอเป็นการแสดงออก ซึ่งความไม่เหมาะสม โดยเฉพาะในสถานที่สาธารณะการกระทำของเธออาจส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง โดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ ที่อาจไม่ได้รับการปลูกฝังความคิดและการรับรู้ทางเพศอย่างเต็มที่ มุมมองของชาวเน็ต มุมมองของชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่าการกระทำของหญิงสาว ในคลิปเป็นการแสดงออก ซึ่งความไม่เหมาะสมการแต่งกายเปิดเผย ในที่สาธารณะ โดยเฉพาะในสถานที่ที่คนพลุกพล่านอาจส่งผลต่อความรู้สึกของคนรอบข้าง โดยเฉพาะเด็กๆที่อาจได้รับผลกระทบทางจิตใจ ความรับผิดชอบของพ่อแม่ พ่อแม่ในคลิปแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อบุตรหลานอย่างชัดเจน การปกป้องสายตาของลูกชายจากภาพที่ไม่เหมาะสม เป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยและความรับผิดชอบต่อการเลี้ยงดูในขณะที่หญิงสาว ในคลิปอาจไม่ได้ตระหนักถึงผลกระทบของการกระทำของเธอต่อผู้อื่น สรุป คลิปไวรัลนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของค่านิยมการแสดงออกทางเพศ และความรับผิดชอบ ในสังคม การกระทำของหญิงสาวอาจเป็นการแสดงออก ซึ่งความมั่นใจหรือความต้องการเรียกร้องความสนใจ แต่การกระทำดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่น โดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ ที่อาจไม่ได้รับการปลูกฝังความคิดและการรับรู้ทางเพศอย่างเต็มที่